ครับผม สวัสดีครับแฟนเพจ BarryYa นะครับผมครบรอบ 2 ปีแล้วนะฮะวันเวลาผ่านไปเร็วเหมือนกันนะครับ ก็ขอขอบคุณนะครับผมที่คอยให้กำลังใจแล้วก็คอยติดตามผลงานมาตลอดนะครับผมไม่ว่าจะ จากผลงานละครหรือตามงานอีเวนต์นะครับขอบคุณทุกคนทุกกำลังใจนะครับที่มีให้กันนะฮะแล้วก็ขอให้ทุกคนมีความสุขมากๆแล้วกันครับผมสมปรารถนาในทุกสิ่งทุกอย่างที่หวังไว้นะครับผมไม่ว่าน้องจะเรียนอยู่จะเป็นผู้ใหญ่กันแล้วทำงานกันอยู่ก็ขอให้ โชคดีเรื่องของ การเรียนโชคดีเรื่องของความรักโชคดีเรื่องของการทำงานแล้วกันนะครับผมเป็นกำลังใจให้ขอให้ทุกคนสู้ๆครับผมแล้วก็ขอบคุณมากครับผม Happy Birthday ครับผมครบรอบ2ปีBarryYa ครับ
สวัสดีค่ะ BarryYa นะคะก็ Happy Birthday ค่ะ ตอนนี้เราก็ได้ครบรอบ 2 ปีแล้ว ก็ต้องขอบคุณมากๆนะคะ ที่คอยให้กำลังใจแล้วก็เป็นแรงบันดาลใจในการทำงานนะคะ ก็หวังว่าเราจะมี ปีถัดไปอีกหลาย ๆ ปีไปข้างหน้าที่มีความสุขแล้วก็ดีแบบนี้นะคะ ขอบคุณมากค่ะ
Which